เวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง
สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะนะฮะอยากถามนิดนึงค่ะว่าอาชีพอะไรที่คิดว่าแซ่บที่สุดอยากจะกินอยากได้มาเป็นสามี
น้องออกคิดว่าคงเป็นอาชีพนักมวยนะคะเพราะว่าจะได้ฮุกซ้ายฮุกขวาค่ะ
ฮุกซ้ายฮุกขวาค่ะ
ปกติเคยโดนฮุกซ้ายหรือฮุกขวาคะ
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
ถามนิดนึงว่าเวลาเห็นนักมวยเนี่ยอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะดูกีฬาแข่งมวยที่สุด
กระจับนักมวย
กระจับนักมวยค่ะ
อยากเห็นตอนชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับนักมวยไหมคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่ามันเป็นผู้ชายในฝันนะคะว่า แบบเห็นบัวขาวปอประมุกอะค่ะก็เลยแบบอุ๊ยรู้สึกชอบอะค่ะ
ถ้าบัวขาวบอกว่าให้กินทีหนึ่งจะกินไหมคะ
ก็อาจจะกินบ้างกรุบกริบ
ก็อาจจะกินบ้างกรุบกริบ
คงจะเป็นนักฟุตบอลมั้งคะเพราะว่านักฟุตบอลเขาหน่วยก้านเขาดีค่ะแล้วก็ฟิตทุกวัน
ฟิตทุกวันค่ะ
ดูหน่วยหรือดูก้านคะ
ดูก้านแล้วกันค่ะ
ก็ต้องเป็นนักบินนะคะเป็นอาชีพที่ ดูค่อนข้างที่จะ ภูมิฐานนะคะแล้วก็พร้อม ทั้งวัยวุฒิการเงินการงานนะคะแล้วก็สติปัญญาค่ะเหมาะที่จะนำเข้ามากินนะคะหรือว่านำมาเป็นสามีค่ะ
ตกลงจะกินหรือจะเอาไปเป็นสามีคะ
ทั้งกินแล้วก็ทั้งเป็นสามีด้วยค่ะ
เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับนักบินไหมคะ
ยังไม่มีเลยค่ะอยากได้สามีที่เป็นนักบินเหมือนกันนะคะพอดีว่าชอบความสูงอยากเสียว
ชอบความสูงอยากเสียวค่ะ
คุณน้องชอบเสียวแบบสูงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อาชีพที่รับราชการนะคะ
ชอบคนในเครื่องแบบ
ค่ะ
อาทิเช่นอะไรคะ
ทหารค่ะ
ชอบรั้วของชาติหรือว่าอยากจะเป็นรั้วหนามคะ
ชอบรั้วของชาติค่ะอยากจะไปรับใช้ชาติ
คือทหารรับใช้ชาติแล้วพี่ทอมอยากจะรับใช้ต่ออีกทีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าถ้ามีเหตุการณ์ทางภาคใต้พี่ทอมจะเป็นอาสาสมัครลงไปใช่ไหมคะ
ก็คิดดูก่อนค่ะ
อาชีพที่น้องไฟเตอร์อยากได้เป็นสามีนั่นก็คือ นักขับเครื่องบินค่ะ เพราะว่าน้องไฟเตอร์อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสค่ะเพราะว่าถ้าสองสามีภรรยา ภรรยานั้นเป็นแอร์โฮสเตสส่วนสามีเป็นคนขับเครื่องบินใช่ไหมคะก็ดูเหมาะสมกันมากค่ะแล้วก็แต่งงานกันบนฟ้า
แต่งงานกันบนฟ้า
แบบมันเลิศอะค่ะ
อยากถามน้องไฟเตอร์นิดนึงถ้ามีโอกาสได้ขย่มมันบนเครื่องบินหรือว่าขย่มบนฟ้าน้องไฟเตอร์จะทำไหมคะ
แน่นอนค่ะเพราะว่ายังไงก็ทำงานที่เดียวกันก็ต้องนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังขาดแคลน
ช่วงนี้กำลังขาดแคลนอยู่นะคะ
ค่ะอาชีพที่อยากได้เป็นสามีนะคะก็ ต้องเป็นนายแบบอยู่แล้วค่ะใช่ไหมคะ เพราะว่าแซ่บเวอร์ค่ะ
ส่วนตัวเคยมีประสบการณ์กับนายแบบไหมคะน้องแก้ว
ไม่เคยค่ะ
ส่วนตัวถามนิดนึงค่ะว่าเคยกินหน้าเหมือนนายแบบหรือว่าเคยได้แฟนหน้าเหมือนนายแบบหรือเปล่าเพราะน้องแก้วสวยมาก
เออ ไม่บอกเลยไหมคะเอาเป็นว่าพี่แอนนาก็คงจะรู้
ถ้าต้องมีแบบว่ามีอะไรกับเพศสัมพันธ์กับแฟนในเครื่องแบบเนี่ยอยากสมมติถ้าชอบนายแบบใช่ไหมอยากมีในชุดอะไร
<laughs> อาจจะแบบว่าใส่ชุดแบบว่าในเครื่องแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะอืม
ค่ะนะว่าเป็นอะไรที่เก๋มากเลยนะคะ
มากค่ะ
ถามนิดนึงถ้าผู้ชายเขามาจีบก่อนนี่คือจะยอมรับหรือว่าจะแบบว่าอายหรือว่าเหนียมอายหรือเปล่า
ไม่ค่ะบอกตรงๆเลย
พอน้องแก้วไม่แอปใช่ไหมคะ
ไม่แอปค่ะ
น้องมูคิดว่าทุกอาชีพส่วนสำคัญนะคะ ถ้าเราเรียนจะเลือกอาชีพก็แล้วแต่ดวงแล้วกันค่ะว่าจะได้อาชีพอะไร แต่ถ้าอยากจะให้อาชีพก็คือ ครูดีกว่า เพราะว่าครูเป็นผู้สอนเราเป็นผู้ให้ความรู้เรา เราคิดว่าครูอ่ะเป็นผู้อยู่เหนือกว่าอาชีพเหนือใดอะค่ะ ถ้าไม่มีครูก็ไม่มีอาชีพอื่นนะใช่ไหมคะ
แต่พี่ถามในหมายความว่าน้องบูมอยากซ้ำหรืออยากจะมีเพศสัมพันธ์กับอาชีพไหนน้องบูมอยากให้คุณครูสอนอะไรหรือน้องบูมอยากขึ้นครูคะ
ไอ้ขอไม่ตอบแล้วกันนะคะอายค่ะอายค่ะ
อายค่ะ
มันไม่เหมาะสมกับนางงามใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถามนิดนึงค่ะถ้าสมมติว่าต้องโดนขึ้นครูหรือต้องขึ้นครูน้องบูมจะทำยังไง
งั้นขอโดนขึ้นครูเลยกว่าโดนขึ้นครูเลยกว่า
โดนขึ้นครูเลยกว่าค่ะเพราะว่าขึ้นครูน่าจะแซ่บกว่า โอ้โหค่ะใช่ค่ะ
ขอเป็นรับราชการแล้วกันค่ะ ขอเป็นนายพลอะไรอย่างนี้เพราะว่าดูเท่ดีเวลาเราเดินด้วยแล้วใส่ชุดในเครื่องแบบรู้สึกว่าน้องจูนชอบผู้ชายในชุดในเครื่องแบบค่ะ
แสดงว่าในฐานะที่น้องจูนไม่ได้เป็นนางสาวแล้วแต่น้องจูนอยากจะเป็นคุณหญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรวยไปทั้งชีวิตสบายไปทั้งชีวิตค่ะ
ถามนิดนึงค่ะแล้วนายพลมีอะไรที่น่ากินแล้วก็แซ่บบ้างคะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องจูนนะส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบผู้ชายในเครื่องแบบอะค่ะรู้สึกว่าเห็นแล้วมันขนลุก
ขนลุก
ขนลุก
อะไรลุกเอาเรื่องจริง
ขนลุกค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้มีแฟนในเครื่องแบบหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะเนี่ยกำลังหาอยู่เปิดรับสมัครอยู่ค่ะ
ขอให้ได้ค่ะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ
เวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกล ไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง
On the floor, on the floor, I want the whole world to.